ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ที่ไร่ชายสี่นะครับมุกดาหารนะครับ วันนี้นะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมาดูนะครับบรรยากาศนะครับไร่ชายสี่มุกดาหารนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ สวยมากนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ มาแวะชมนะครับ บรรยากาศ สวยๆนะครับ อยู่ที่ ไร่ชายสี่มุกดาหารนะครับ มีนะครับสวนดอกไม้นะครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับ สุดยอดนะครับ บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ของไร่ชายสีนะครับ ตอนนี้นะครับ ดอกไม้กำลังนะครับ บานสะพรั่งนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ ก็มาเที่ยวมาชมนะครับ ปกตินะครับจะ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมนะครับ เยอะ โดยเฉพาะนะครับวัน หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วงนี้นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันที่22นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมีมาบ้างนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ แต่เป็นเสาร์อาทิตย์นะครับ วันหยุดนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับ จะมาตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ เปิด ให้นักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาเที่ยวชมนะครับ สวนนะครับ หรือว่าไร่นะครับ ชายสีนะครับ ทุกวันนะครับ ไม่เว้น วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ นี่คือบรรยากาศ โดยทั่วไปนะครับ ของไร่ชายสีนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ มีร้านอาหารนะครับ ไว้คอยบริการนะครับ สำหรับลูกค้าที่มาเที่ยวก็มี นะครับ ร้านอาหารนะครับ ให้ นั่ง กินอาหารอร่อยๆนะครับ ที่ไร่ชาสีนะครับ นี่คือนะครับ จะมีนะครับ ร้านอาหารนะครับ บรรยากาศดีนะครับ มีเพลงเพราะๆนะครับ ให้ฟังนะครับ มีกาแฟนะครับ อร่อยๆนะครับ ที่นี่นะครับ อาหารตามสั่งนะครับ หลากหลายเมนูนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ ที่นี่นะครับ กันเองนะครับ ครับนี่คือช้างนะครับรูปปั้นช้างใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ช้างตัวนี้นะครับ บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ดอกไม้นะครับส่วนดอกไม้นะครับ กว้างมากนะครับ นี่คือนะครับ บรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ของไร่ชายสีนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวชม นะครับ บรรยากาศนะครับน่าเที่ยวนะครับ สงบนะครับ ถ้ามานะครับ ต้องมาตอนเช้าๆแล้วก็ตอนเย็นๆนะครับ แดดไม่ร้อนนะครับ บรรยากาศ จะน่าเที่ยวมากนะครับ ร่มรื่นนะครับ
เห็นป้ายด้วย อาเบิร์ตู้ มันได้ภาพอยู่บอกวันนี้ พี่ใจถ่ายกล้องสดปกติ อ่ะเบิ้งตู้ ได้ไหม บ่ได้
เดินไปดูนะครับ ร้านอาหารข้างในนะครับ
มันเดียวบ่เห็นกัน
บรรยากาศนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่จะมีคิงคองนะครับคิงคองนะครับ รูปปั้นคิงคองนะครับบริเวณ ป้ายนะครับหน้าป้ายชายสี่นะครับมุกดาหารนะครับ มีร้านอาหารนะครับแล้วก็ ข้างๆก็จะมีช้างนะครับสามารถขึ้นไปได้นะครับช้างตัวนี้นะครับขึ้นไปดู นะครับชมวิวนะครับสุดยอดนะครับตรงนี้ นะครับ นี่คือนะครับบรรยากาศนะครับ ทางขึ้นนะครับร้านอาหารนะครับ เดินชมเดินเที่ยวนะครับเหนื่อยก็ขึ้นนะครับสั่งน้ำเย็นๆ กาแฟอร่อยๆนะครับ ข้างในนะครับมีบริการนะครับทุกวันนะครับ เปิดทำการตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง นะครับ 17 นาฬิกานะครับทุกวันนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศทั่วๆไปนะครับของไร่ชายสี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำนะครับสถานที่ท่องเที่ยว ของมุกดาหารนะครับ อย่าลืมกดติดตาม รับชมคลิปต่อไปนะครับ ช่องครูตึ๋งพาตะลุยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ